I just one.
Just one one.
เราโดนยัดเยียดขาย เอาไงดี โดนยัดเยียดขายแล้วทุกคน How much? 75
Yeah.
โอ้โห ก้อน 150 บาท เราไหวพริบไม่ทันเมื่อกี้ อย่างน้อยคือเราไม่เล่นด้วยงั้น พลาดเลย ทุกคนครับผมเจอร้านไอติมตุรกีมา
Yes. Mix.
Mix, yeah, mix.
Hoppa. Take it, take it, take it, take it.
ไอติมตุรกีของแท้ครับทุกคน
Pistachio, pistachio.
เอ้ย เดี๋ยวตอนจ่ายตังค์นะผมจะเอาคืนบ้าง เดี๋ยวผมจะลีลา
Yeah, thank you.
Thank you. จบแล้วเหรอ
Yes. Catch, catch, catch. Come on, take it.
เอา ผิดหวังมากเขาแกล้งเราแค่นี้
Come on. Come on, yes.
No, no.
Take it video, take it video. Yes.
เอาเปล่าไม่เอา โอเค no ยกยกโอเค
Take it, take it, mix, mix, same.
นี่คือจังหวะที่ผมเสียเหลี่ยมให้กับพวกค้าขายไอติมครับทุกคนดูดีๆนะจังหวะนี้เนี่ยผมแบบตามไม่ทันจริงๆนะคือเขาพยายามเสนอขายไอติมให้พี่นิวแต่พี่นิวยืนยันว่าไม่เอาแต่จากนั้นแกก็หันมาเอาที่ผมแทนนะแล้วผมก็ตามไม่ทันใช่ไหมล่ะผมก็เลยไปหยิบไปเล่นด้วยแล้วสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าเราตกลงที่จะเอาแต่สุดท้ายคือผมเหมือนจะรู้ตัวนะผมก็เลยพยายามที่จะหยิบเงินในกระเป๋าเพื่อจ่ายเงินให้กับแกแล้วก็จะได้ไปแบบคนเดียวก็พอใช่ป่ะแต่แกมีการที่แบบฉลาดกว่าแกไวกว่าผมอ่ะผมตามแกไม่ทันแกยื่นมือมาทำเป็นเล่นทำเป็นคุยเนียนแบบดึงจังหวะอ่ะให้แกทำไอติมจนเสร็จอ่ะแล้วผมก็จับมือแกอยู่ก็หยิบเงินจะจ่ายจะไปเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็คือต้องรอแกทำไอติมเสร็จประมาณเนี้ยใช่นั่นแหละผมเสียเหลี่ยมครับทุกคน เอาเปล่าไม่เอาโอเค no ยกยก
Take it, mix, mix, same. Yes, hoppa. Mix, mix, take hum, hum.
อย่าบอกนะว่าขายต่อ
Hoppa. Mix, mix, ice cream, very good.
How much?
How are you? Try, try. Hum, hum. Hum, hum.
Just one, just one.
Very nice, take it, yes, yes. Good, good.
พี่เอาป่ะ
No problem, hum, hum.
เดี๋ยวยัดเยียดขายแล้วทุกคน How much? 75
Yeah.
โอ้โห ก้อน 150 บาทครับทุกคน ลองจ่าย 75 ไปดูก่อนนะ ดูว่าแกจะคิดยังไง This right? Like you, it's fair.
Money.
<laughs> โอ้ลงก้นว่ะ โอเค โอ้โห
Another 175. Two mix, 150.
What?
Two mix.
I just one.
Just one one.
เราโดนยัดเยียดขาย เอาไงดี โคนละ150นะเสียดายตังค์อยู่ทำไงดี ก็คงต้องทำใจ 100โอเค2 คนครับทุกคนโดนไป150โอ้โห ยัดเยียดอะผมจะเอาแค่อันเดียวเขาก็บอกว่าให้ตากล้องด้วยอันนึงนึกว่าจะให้ฟรีเห็นยัดเยียดขนาดนี้ที่ไหนได้คิดตังค์แล้วแบบโคนนึงอะ75 ลีราประมาณ150 160ได้อะทุกคนโอ้2 โคนเนี่ย300 บาทเซ็งเลยครับผมว่าจะถ่ายคลิปสนุกๆแล้วแบบแกล้งก็แกล้งไม่เยอะทีอะแกล้งแป๊บเดียวผิดหวังมากเลยอะ <laughs> เอ้ย กินไปก็เซ็งไปครับทุกคน เอาจริงคือเราผิดด้วยแหละมันแบบเราไหวพริบไม่ทันเมื่อกี้แล้วน่าจะผมน่าจะไม่หยิบมาเมื่อกี้อย่างน้อยคือเราไม่เล่นด้วยงั้น พลาดเลย เซ็ง คือผิดเยอะแหละทุกคนคือหนึ่งผมไม่ได้ถามราคาก่อนไม่ได้ดูราคาก่อนไง ใช่พอรู้ราคามันก็ตกใจแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมราคามันสูงกว่าปกติแบบมากๆนะถ้าใครมาตุรกีนะครับก็ ระวังกันด้วยนะครับคือหลายๆอย่างนะมันไม่ใช่แค่ไอติมบางสิ่งบางอย่างแกก็ขายด้วยกันยัดเยียดเป็นชาเป็นอะไรเงี้ยเยอะแยะนะคือจะบอกว่าไม่ใช่ตุรกีไม่ดีนะก็ดีเยอะแยะนะผมนำเสนอไปทุกแง่บางเรื่องดีๆผมก็บอกผมก็นำเสนอบางเรื่องที่แบบไม่ค่อยดีผมก็นำเสนอเหมือนกันผมไม่อยากที่จะเอาผักชีมาโรยหน้าทำให้เมืองเขาดูดีอะไรคือผมรีวิวตามความเป็นจริงอ่ะทุกคน ใช่โอเคประมาณนี้คลิปนี้บ๊ายบายครับ